ดร.ก้องศักดิ์ ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผยถึงกรณีที่องค์กรการต่อต้านใช้สารต้องห้ามโลกหรือ WADA ไม่ให้การรับรองประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมานั้นเนื่องจากยังไม่ได้ปฏิบัติตามธรรมนูญขององค์กรการต่อต้านใช้สารต้องห้ามโลกซึ่งผลกระทบนี้ก็เกิดขึ้นอย่างชัดเจนคือไม่สามารถใช้สัญลักษณ์ของธงชาติไทยได้ในการเข้าแข่งขันกีฬาทุกรายการและเกิดเป็นดราม่าจากกรณีที่ไม่สามารถเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาได้ในการแข่งขันแบดมินตันคู่ผสมชิงแชมป์โลกคู่ของบาสและปอปอล่าสุด WADA มีหนังสือลงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 แจ้งว่า Doping Control Agency of Thailand ได้ดำเนินการครบถ้วนในการปฏิบัติตามข้อกำหนดแล้วทำให้ทาง WADA มีความยินดีที่จะแจ้งว่าคณะกรรมการพิจารณาทบทวนการปฏิบัติตามกฎของ WADA ที่มีขึ้นเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2565 คณะกรรมการบริหารของ WADA จึงได้ตัดสินใจโดยการเวียนให้มีการลงคะแนนซึ่งสิ้นสุดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 และมีมติให้ประเทศไทยได้รับการปลดออกจากรายชื่อผู้ไม่ปฏิบัติตามกฎของ WADA โดยทั้งนี้ให้มีผลในทันที